สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากตำราเส้นทางสวรรค์ศิษย์แห่งราชวงศ์นะครับ วันนี้เราจะพาไปติดตามสถานการณ์ที่น่าทึ่งมากๆของหลิวเหล่าซือ
ค่ะ
ที่ต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องในราชสำนักแบบไม่คาดฝันเลย เริ่มจากการเผชิญหน้ากับองค์หญิงผู้สูงศักดิ์
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องราวในช่วงบทที่ 341 ถึง 345 นี่ โอ้โห พลิกไปพลิกมาจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ความรู้สึกขุ่นเคืองขององค์หญิงโมยู่
ครับ
แผนซ้อนแผนขององค์จักรพรรดิ แล้วก็มีการปรากฏตัวของหินวิญญาณของขวัญล้ำค่าที่แบบเปลี่ยนเกมไปเลย
โอ้โห หินวิญญาณนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปจนถึงการประลองที่ผลลัพธ์นี่คือแบบไม่มีใครคาดคิดเลยค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามีครบทุกรสเลยนะครับ ทั้งการเมืองในวัง ความเข้าใจผิดที่แบบชวนหัวเราะนิด ๆ แล้วก็ปริศนาเกี่ยวกับตัวตนจริง ๆ ของหลิวเหล่าซือด้วย
อืม ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับสถานการณ์แรก การมาเยือนขององค์หญิงมั่วยุ่ย ลองนึกภาพตามนะครับ องค์หญิงมั่วยุ่ยเสด็จมาเชิญหลิวเหล่าซือด้วยพระองค์เองเลยนะ แต่สิ่งที่นางได้รับกลับเป็นท่าทีแบบเรียบเฉยไม่แยแสของหลิวเหล่าซือ
ค่ะทำให้นางเสียหน้าแล้วก็ขุ่นเคืองใจมากๆเลย บรรยากาศตอนนั้นคงแบบตึงเปรี้ยเลยนะคะ
น่าจะอึดอัดน่าดู
แต่เบื้องหลังความไม่พอใจขององค์หญิงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแผนของจักรพรรดิโม่เทียนเสวียพระบิดานั่นเองค่ะ
อ๋อ มีเบื้องหลังอีก
ใช่ค่ะ คือพระองค์ต้องการจะจับคู่องค์หญิงกับหลิวเหล่าซือ เพื่อจะคานอำนาจกับองค์ชายโม่หงอี้ แล้วก็ปูทางให้องค์หญิงโม่ยุ่ยขึ้นครองราชย์ด้วย
ครับผม
ในมุมของจักรพรรดิเนี่ยหลิวเหล่าซือที่เป็นหมอเทวดา แต่ก็เป็นสามัญชนธรรมดา น่าจะควบคุมง่ายกว่า อาจารย์จางเซวียนคนนั้นที่ดูลึกลับกว่าเยอะ
แต่ดูเหมือนหลิวหลอดซือจะไม่ค่อยเล่นด้วยเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเขาปฏิเสธคำเชิญไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิแบบหน้าตาเฉยเลย สถานการณ์มันก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก เมื่อจักรพรรดิโม่เทียนเสือเสด็จมาด้วยพระองค์เองเลย
มาเองเลยค่ะ
ครับ ทรงพอพระทัยนะ ในความใจเย็นไม่หวั่นเกรงอำนาจของหลิวเหล่าซือ แต่ถึงอย่างนั้น หลิวเหล่าซือก็ยังยืนกรานปฏิเสธ
ปฏิเสธอีกรอบ
ใช่ครับ อ้างว่าติดธุระที่สมาคมปรุงยา
แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงค่ะ เมื่อจักรพรรดิยื่นข้อเสนอเป็นหยกใส ๆ ชิ้นหนึ่ง ตอนแรกหลิวเหล่าซือก็ดูไม่สนใจนะคะ
ครับ ยังเฉยๆอยู่
แต่พอจักรพรรดิบอกว่านี่คือหินวิญญาณ ทรัพยากรล้ำค่าที่ช่วยเร่งการบำเพ็ญเพียรได้แบบมหาศาลเท่านั้นแหละ
โอ้โห ท่าทีเปลี่ยนเลยไหมครับ
เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ หลิวเหล่าซือรีบคว้าหินวิญญาณมาอย่างเร็วเลย แถมยังเสนอตัวจะรักษาคนให้จักรพรรดิฟรีๆเป็นการตอบแทนอีกต่างหาก
<laughs> เปลี่ยนไปเร็วมาก
ใช่ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี่ทำเอาทุกคนแม้แต่องค์หญิงเองก็ยังอึ้งไปตามๆกันเลยค่ะ แสดงว่าหินวิญญาณนี้มันมีค่ามากๆจริง
หลังจากได้หินวิญญาณแล้วเรื่องก็น่าจะจบเนอะ แต่จักรพรรดิก็เหมือนฉวยโอกาสนี้ ขอให้หลิวเหล่าซือช่วยรักษาคนคนหนึ่งให้
ๆ อ่า ใช่ค่ะ
พร้อมกับเสนอให้องค์หญิงโมยุยติดตามไปด้วย ก็คงหวังจะสร้างโอกาสให้ทั้งสองใกล้ชิดกันตามแผนเดิมนั่นแหละ
แต่คราวนี้หลิวเหล่าซือปฏิเสธอีกค่ะ บอกว่า เอาก็ได้หินวิญญาณแล้วนี่ ไม่จำเป็นต้องไปสมาคมปรุงยาเพื่อหาของตอบแทนอีกแล้ว
อ้าว ปฏิเสธอีกแล้ว
การปฏิเสธซ้ำๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้องค์หญิงโม่ยุ่ยเข้าใจผิดไปกันใหญ่เลย คิดว่าหลิวเหล่าซือรังเกียจตนเองจริง
น่าสงสารองค์หญิงเหมือนกันนะ จักรพรรดิก็พยายามอธิบายให้องค์หญิงฟังถึงความไม่ธรรมดาของหลิวเหล่าซือนะ ทั้งเรื่องที่เขาสอนลูกศิษย์จนเก่งกาจขึ้นเร็วมาก หรือแก้พิษโอสถให้มู่เสียฉิงได้
ๆ อืมค่ะ แล้วก็ยังพูดถึงการประลองสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างศิษย์ของหลิวเหล่าซือกับศิษย์ของจางเซวียนด้วย
และเราก็ได้เห็นตัวตนจริง ๆ ของหลิวเหล่าซือก็คือจางเสวียนนั่นเอง
เปิดเผยตัวตน
เขาเอาหินวิญญาณที่ได้มาเนี่ยไปบ่มเพาะพลังจนทะลุถึงระดับจงซือขั้นกลางได้สำเร็จเลยนะครับ
โหเร็วมาก แต่โชคไม่ดีเท่าไหร่ หินมันแตกสลายไปซะก่อน
นั่นสิครับทำให้เกิดแรงจูงใจใหม่เลย เขาตัดสินใจจะไปวังหลวงตามที่เคยเสนอไว้เพื่อรักษาคนผู้นั้น
อ๋อ เพื่อหวังจะได้หินเพิ่ม
ใช่ครับ หวังลึกๆว่าอาจจะได้รับหินวิญญาณเพิ่มเป็นรางวัลตอบแทน
แล้วพอจางเสวียนในคราบหลิวเหล่าซือ ไปเต็นท้องพระโรงนี่ โอ้โห สถานการณ์กำลังเข้มข้นพอดีเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
องค์ชายเฟเสวียนจากอาณาจักรคุนเฉียนกำลังมาทูลขออภิเษกกับองค์หญิงโม่ยื่อ โดยมีทูตรันมู่เสนอย่าสัตว์วิญญาณ ซึ่งเป็นของสำคัญมากเป็นเครื่องต่อรอง
องค์หญิงโม่ยู่ก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับ ท้าให้องค์ชายเฟยเสวียนไปเอาชนะอินทรีมรกตสัตว์เลี้ยงของนางให้ได้ก่อน
ซึ่งอินทรีตัวนี้เนี่ยเคยได้รับการช่วยเหลือจากจางเสวียนจนแข็งแกร่งขึ้นมาก ระดับครึ่งก้าวสู่จงซือเลยนะคะ
โอ้โห แกร่งขึ้นเยอะ ผลก็คือองค์ชายเฟยเสวียนก็แพ้ไปง่าย ๆ เลย
แพ้แบบหมดรูปเลยค่ะ แล้วจังหวะนั้นเองหลิวเหล่าซือก็เดินเข้ามาพอดีเลย
จังหวะเหมาะมาก
ใช่ค่ะ องค์ชายเฟยเสวียนที่กำลังเสียหน้ากำลังโมโหอยู่ ก็เข้าใจผิดทันทีเลย คิดว่าหลิวเหล่าซือนี่แหละ คือคนที่จักรพรรดิเลือกไว้ให้องค์หญิง
เอ้าซวยเลย
ค่ะ ก็เลยท้าประลองด้วยความหึงหวงเลย
กลายเป็นความเข้าใจผิดซ้อนไปอีก เพราะพอหลิวเหล่าซือได้ยินองค์ชายพูดจาแปลกๆ ประกอบกับที่จักรพรรดิเคยเปรียบเปรียไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
เขาเลยคิดไปว่าองค์ชายเฟยเสวียนนี่แหละ คือคนป่วยที่มีปัญหาทางจิตที่จักรพรรดิอยากให้เขามารักษา
อ้าว คิดไปคนละทางเลย
ใช่ครับ <laughs>
พอเห็นองค์ชายท้าประลองเรื่องอินทรีมรกตหลิวเหล่าซือก็แบบตาโตเลยค่ะ เห็นโอกาสได้หินวิญญาณเพิ่ม
เขาทางเลยสิ
ใช่ค่ะ รับคำท้าทันที แถมยังวางเดิมพันเป็นหินวิญญาณคนละก้อนกับองค์ชายด้วยนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปเผชิญหน้ากับอินทรีมรกตแบบไม่กลัวเลย
แต่แล้วฉากที่ทำให้ทุกคนต้องแบบตกตะลึงงงเป็นไก่ตาแตกก็เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ คือแทนที่อินทรีมรกตจะเกรี้ยวกราดเข้าใส่ตามที่ทุกคนคิดไว้นะคะ
ครับ
ปกติต้องดุร้ายมาก
มันกลับแสดงท่าทีแบบ กระตือรือร้น ดีใจ แล้วก็อยากให้หลิวเหล่าซือทุบตีมันใช่อย่างนั้น
หา ทุบตี
ใช่ค่ะ
เป็นภาพที่เหนือจริงมากๆ อินทรีที่เพิ่งอัดองค์ชายจนน่วมไปเมื่อกี้ กลับมามีท่าทีเชื่องแล้วก็กระตือรือร้นต่อหน้าหลิวเหล่าซือ
โห
สร้างความงุนงงไปทั่วท้องพระโรงเลยค่ะ โดยเฉพาะองค์ชายเฟสวนนี่คือแบบไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คำถามสำคัญเลยคือ อะไรคือเบื้องหลังท่าทีแปลกๆ ของอินทรีมรกตตัวนี้ล่ะครับ มันเกี่ยวกับพลังที่แท้จริง หรือความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างของจางสวยในคราบหลิวเหล่าซือหรือเปล่า
นั่นสิคะ เหตุการณ์นี้ทิ้งปมปริศนาไว้เยอะมากเลยค่ะ และมันจะส่งผลต่อสถานการณ์การเมืองในราชสำนัก หรือว่าเส้นทางการหาหินวิญญาณเพื่อบำเพ็ญเพียรของเขาต่อไปยังไง โห เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
น่าติดตามมากๆครับ ไว้เรามาเจาะลึกเรื่องราวกันต่อในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ